บ่อนู้นสุก
สุก
ทั้งไข่ทั้งน้ำ
ผมขอลองนิดนึง ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด sub กดกระดิ่งกริ๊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 ง thank you สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมมาทำรายการ Healthy Design by Non มาถึงกระบี่มาที่นี่เลยน้ำพุร้อนเค็มคลองท่อมจังหวัดกระบี่ที่มีหนึ่งเดียวในประเทศไทยในโลกเนี่ยมีไม่กี่แห่งเท่านั้นเองนะครับทุกคนมันเป็นที่แห่ง Spa มันสามารถรักษาโรคต่างๆได้หลายโรคนะครับที่ชาวบ้านก็หายกันผมจะพาทุกคนเข้าไปครับทุกคนมา นะครับทุกคนผมจะมาสัมภาษณ์คุณลุงนะครับที่มาใช้บริการเป็นประจำเดี๋ยวคุณลุงช่วยแนะนำชื่อ
อ่าผมชื่อธรรมวิทย์ก็ได้ได้
ลุงธรรมวิทย์มาอาบที่นี่บ่อยไหมครับ
อาบอยู่หลายปีแล้ว
ก่อนมาอาบเป็นโรคหรือเป็นอะไรหรือเปล่า
เป็นเส้นโลหิตในสมองมันตีบ
อ๋อ
นอนติดเตียงอยู่หกเดือนพอหลังจากนั้นลุกขึ้นก็ลูกๆพามาแช่มาลงหามกันสี่คนแช่ไปแช่ไปใช้เวลาก็พัฒนาขึ้นเดี๋ยวนี้ก็มาเอง
แต่ว่าดีขึ้นเยอะเลย
ดีขึ้นขับรถเองได้เดินได้ช่วยตัวเองได้หมดแล้วเดี๋ยว
มันช่วยรักษา
ขยายหลอดเลือดขยายเส้นกระดูกทับเส้นเขาก็มากันเยอะไอชาปลายมือชาปลายเท้าเขาก็มาแช่
แต่ว่ามันต้องมาบ่อยๆนะ
อ่าใช่ต้องมาบ่อย
เป็นหนึ่งในตัวอย่างของลุงวิทย์ขอบคุณลุงวิทย์มากเลยพลาดอีกหนึ่งเคสนะครับกับคุณลุงคุณลุงแนะนำชื่อนี่ครับผม
วีรยุทธ์ครับ
สั้นว่าเป็นลุงยุทธได้ไหมครับ
ครับ
ลุงยุทธเมื่อกี้ลุงวิทย์ลุงยุทธมาอาบที่นี่ใช้เวลานานไหมครับกี่ปีแล้ว
สองสามปีแล้ว
ลุงยุทธเป็นอะไรก่อนหรือเปล่า
เส้นเลือดตีบ
เส้นเลือดตีบเหมือนกัน
การแย่กว่านี้
แย่กว่านี้เหรอ
ก็มาอยู่อยู่ก็มันก็ดีขึ้นมามาที่นี่ก่อนเลย
นานไหมครับกว่ามันจะดีขึ้น
ก็สองสามปี
สองสามปีแล้วก็โอ้โหขอบคุณคุณลุงมากเลยนะครับผมที่แบบให้ข้อมูลนะครับบอกตรงนะอุตส่าห์มาแล้วผมต้องลงแช่ด้วยเออผมเตรียมอุปกรณ์แล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะขอเปลี่ยนชุดก่อนนะครับจะใส่กางเกงนะครับเพื่อลงไปแช่น้ำร้อนนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอเข้าห้องแต่งตัวแล้วครับทุกคน เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วห้ามดูนะห้ามดูดูไม่ได้แล้วดูไม่ได้ นี่ครับทุกคนผมเปลี่ยนแล้วผมเปลี่ยนกางเกงเองนะเดี๋ยวเปลี่ยนอย่างอื่นเยอะไม่ได้นะเรามันไม่กล้าถอดเสื้อเดี๋ยวกลัวเซ็กซี่ ไปไปจัดจัดเดี๋ยวผมจะลงจริงนะเรื่องจริงบ่อที่มันอุ่นที่สุดก่อนแล้วกันนะ สบายสบายเลยขึ้นก่อนแล้วกัน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นี่ผมแช่นานแล้วนะทุกคนนะผมแช่เกือบชั่วโมงแล้วนะ กั้นตอนแรกเลยนะทุกคนถ้าแบบคุณจะแช่นะเอาเท้าลงก่อนเพื่อให้มันคุ้นเคยและคุ้นชินตอนนี้ผมจะเริ่มคุ้นชินแล้วแล้วผมก็จะแช่เท้าเสร็จก็กลับเลย <laughs> ลาเล่นกัน ถามว่าเค็มเค็มไหมผมมันยังไม่กล้าชิมตรงนี้ผมจะไปชิมบ่อแม่เพราะบ่อนี้ก็คือว่ามันจะมีอะไรหลายๆอย่างนะ ฉี่ไปแล้วนี่ไงนี่ไงลงได้แต่ผมไม่กินดีกว่าลงมาแล้วตอนนี้นะโอ้ยมันขึ้นไปที่พญาซานโตสอะ แล้วมันบอกว่าโอ้ยฟินเหลือเกินอ่ะ บอกได้คำเดียวเลยไข่สุกแน่วันนี้ <laughs> คือมาบ่อน้ำร้อนแต่ต้องมาแช่บ่อยๆนะโอ้สุดยอดเลยตอนนี้นะผมเริ่มที่จะคุ้นชินเดี๋ยวผมจะลองไปแช่บ่อใหญ่ดูแช่แป๊บเดียวก็แบบว่าเข้าได้แล้วอ่ะง่ายๆเองสบายๆเดี๋ยวนี้ผมจะลงด้านล่างเป็นพื้นสายน้ำนี่มันไม่ใช่ว่าเอาปลั๊กสามตาแล้วก็มาเสียบไม่ใช่นะทุกคนมันเป็นน้ำร้อนโดยธรรมชาติโอ้โห ทุกคน
โอ้โอ้ร้อนร้อนอะไรบ้างร้อนอะไรบ้าง
ฮะ
อ่ะสามสองหนึ่งทำเพื่อคนดู
<laughs> เดี๋ยว
คนดูจะกดไลค์กดแชร์ถ้าบังกิน โอ
เห็นไหม้นี่เลยลงไปเต็มเลยเมื่อกี้นี่กินไม่ mission ผมในวันนี้คือผมต้องเอาหัวลงให้ได้
น้ำล้างหน้าก่อน
เอาเอาเอานะนะคน
เออใช่ไหมปรับ
ปรับอุณหภูมิไง
อ่าเห็นไหมนี่นี่พอเราจะทำสิ่งที่ดีมีวิธีการทันทีเลยเฮ้
อุณหภูมิ น้ำ
นี่
คือ
เอาใจช่วยนี่ป้าช่วยนี่
ป้าใจเย็นดิป้า
ป้ามี
พี่พี่พี่
พี่มีอีกกันนะพี่
พี่ไม่เป็นไรก็ได้พี่
สงกรานต์
นี่นี่ไงไม่ทันตั้งตัวเลยตอนนี้
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
ใจเย็นๆไม่ใช่ว่ามันให้แค่สุขภาพอย่างเดียวแต่คุณต้องรู้ด้วยว่ามันลงยังไงโอเคชิมนะ
เกี่ยวกับสุขภาพอะไรเงี้ย จริงแล้วไอ้นั่นน่ะ
วิธีการได้มาอีกแล้วครับทุกคนถ้ามาแช่นะต้องสามถึงห้านาทีพักสักสิบนาทีแล้วก็ลงไปต่อนะครับผม
นาที ให้ตัวเย็นแล้วลงใหม่
อ่าให้ตัวเย็นแล้วลงใหม่ผมจะลงทั้งหัวผมขอล้างหน้า เค็มจริงทุกคน
บน
เพราะตอน
บน
บอนุบอนุนสุก
สุก
อ่าสุก ทั้งไข่ทั้งน้ำ
เดี๋ยวผมจะดำน้ำให้ดู
สามสองหนึ่ง โอ้ โอ้
อย่าให้นานขึ้น
โอ้สุดยอดอะกี่วิแล้วเนี่ย เฮ้ย
นี่จะ
เฮ้ย
นี่ผมปรับ
เฮ้ย
ขึ้นมาจะโล่ง
ได้
เฮ้ย
ความรู้สึกมันบอกไม่ถูกแต่เดี๋ยวผมต้องบอกอยู่ดี ขอลงอีกสองครั้งนะทุกคน
คนดูนี่บางเขา จะดำน้ำดู น้ำร้อนทุกคนนะดูดิ เฮ้ย เอาร้อยละ เฮ้ยเฮ้ย ดูดิทุกคน คือผมดำน้ำไม่เป็นผมเลยไม่ทำผมไม่ลงด้วยเลยผม
เนี่ยจะบอกให้ว่านี่คือถ้าเป็นน้ำจืดจะจมแต่นี่คือน้ำเค็มไม่จมลอย
ไม่อยากเสี่ยง นี่ดู
นะครับผมมาเจอกับผู้ใหญ่ใจดีอีกแล้วนะบังแนะนำชื่อนิดนึงบังชื่ออะไรครับ
ชื่อนายวีระแข็งแรงครับก็มาแช่บ่อย
อืม
อาทิตย์ละหนึ่งครั้งอาการแต่ก่อน
ของของบังเป็นยังไง
บางเป็นโรคภูมิแพ้ ฝนขึ้นก็จาม นั่งรถติดแอร์เยอะๆก็จามเอยพอมาได้แช่น้ำร้อนดีขึ้นดีขึ้นเยอะ
ดีขึ้น ขอบคุณมากครับสัมภาษณ์พี่สักนิดนึงเผื่อไว้
เอา เอาพี่หมอนพี่หมอน
ฮะ
พี่หมอน
พี่หมอนนะครับไม่ใช่หมอนข้างหรือหมอนนอน
อ่าฮะ
พี่หมอนเองอย่างเดียวนะ
เอ่อ อ่า
อ่าพี่หมอนพี่หมอนเป็นอะไรถึงมา
ผมส่วนมากจะระบบเกี่ยวกับเส้น
เส้น
เจ็บปวดเมื่อยตามตัวเลือดลมอะไรพวกนี้ช่วยได้เยอะช่วยได้เยอะนะที่ผมมาก็มีเห็นนำมาปรุงนำมาพลิกมาแช่กันบ่อยนะบางคนก็หายบางคนก็ทุเลาขึ้น
อืม ครับ มันเป็นสิ่งที่แบบมหัศจรรย์มาก Spa สุด unseen เลยนะของคลองท่อมจังหวัดกระบี่
ใช่ใช่ใช่ ใช่
หนึ่งเดียวในประเทศไทยที่นี่ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งสำหรับคนรักสุขภาพคนที่มารักษาที่นี่หายเยอะเลยครับดีขึ้นเยอะเลยนะ
แต่การแช่ที่นี่นะแช่เสร็จอย่าเพิ่งอาบน้ำเย็นต้องทิ้งไว้อย่างน้อยสองถึงสามชั่วโมงหรือว่าสี่ชั่วโมงก็ยิ่งดี
เพราะว่า
มันในไอ้ที่เราแช่ไปมันจะซับเข้าข้างในไง
โอ้
Okay. นะ
นี่นี่เป็นเทคนิคเขาเปิดตลอดใช่ไหมครับนี่
แช่มัน ไม่ไม่ไม่ ประมาณที่นี่ก็ประมาณสามทุ่มก็ปิดเปิดอีกทีก็สี่ห้าหัวรุ่ง
ปิดโอเค ขอบคุณพี่หมอนมากเลยครับที่ให้ข้อมูลเยอะมากบ่อนี้เนี่ยเป็นบ่อแม่ของเขาเลยเป็นบ่อต้นน้ำห้ามนั่งห้ามลงแช่ความร้อนมันจะเยอะมากน้ำกินได้ดังนั้นก็คือว่าบ่อนี้มันเป็นบ่อที่กระจายไปตามบ่อต่างๆที่อยู่ที่นี่ผมจะกินลองกิน
ครับผมครับผม
ไม่ส่วนมากจะไม่กินนะเค็ม
มันเค็มผมขอลองนิดนึง
ที่เขาไม่กิน เอากลืนด้วยนึกว่าจะคาย
คืนคืนไปเมื่อกี้แต่ว่าเค็มมากเค็มจริงเราไปเจอกันในคลิปต่อไปวันนี้ขอจบเป็นเท่านี้เดี๋ยวผมจะจบด้วยกับการดำน้ำให้ทุกคนดูดำแบบรวดเร็วเจอคลิปต่อไปครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดกริ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊ง ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด sub กดกระดิ่งกริ๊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 ง Thank you.